ये खाना है, टिक्की खानी है, चाट खाओ।
Mommy, Mommy, are you alright? ป๊าป๊านี่คืออะไรอ่ะ
This is a pap bhalla papdi.
บลาปาปรี
Yeah.
อันนี้คือ
Sticky.
ติ๊กกี้ โอเค ติ๊กกี้ โอเคค่ะเอ่อเป็นขนมของว่างอินเดียนะคะ
Chow mein. Mm.
อร่อยไหมป๊าป๊า
Alright.
อร่อยมันเป็นโยเกิร์ตแล้วมันก็แซ่บมาก เปรียบเทียบได้กับส้มตำไหมส้มตำอร่อยกว่าป่ะ
Someone
ส้มตำอร่อยกว่า
very alright.
แน่นอนอันนี้มันก็ต้องอร่อยเหมือนกันใช่ไหมล่ะ I ชิม this I have tried this one โอ้เป็นโยเกิร์ตค่ะทุกคน
Yeah.
อันนี้คือมันฝรั่งหรือเปล่าเอา banana เหรอ
Yeah, banana.
กล้วย กล้วยกับโยเกิร์ต
Dif- different kind of.
อืม มันเย็นอะเย็นเย็นอร่อยดี
Mm.
เหมือนเป็นโยเกิร์ตผลไม้อะแต่มันใส่เอ่อมันฝรั่งมี แต่มันเป็นมาซาน่า ถ้าอยู่อินเดียนานๆจะชอบนะ อร่อยดีนะคะ ฟินชอบ อันนี้เป็นหัวไชเท้าพินไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เดี๋ยวพินจะลองชิม โอ้ยมันกรอบค่ะ มันกรอบมาก เป็นมันฝรั่งทอด ราดด้วยซอสมะขาม อ่าซอสชัตเตอรี่นะคะ โรยด้วยหัวไชเท้า โอ้ยคำใหญ่มาก แล้วก็กรอบ ข้างในเป็นอย่างนี้นะคะ
Let's see.
อันนี้คือ ลัสซี่นะคะ
Yeah.
เป็นเครื่องดื่มแบบโยเกิร์ต เย็นๆ หวานๆ อร่อยค่ะ ใครมาอินเดียต้องลอง sweet lassi ค่ะ จะชอบ พินชอบมาก อือหือ อือหือแบบหวานเย็น เย็นชื่นใจมากเลยนะคะ มาแล้วมาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวผัด
เยอะ for me.
มันเยอะสำหรับไอเหมือนกันนะ ไอก็กินไม่หมดนะป๊าป๊าเดี๋ยวไอเอากลับบ้านนะ
Yeah.
กินไม่หมดเอากลับบ้านได้ไหม <laughs> ดูสิคะเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดอินเดียค่ะ ค่ะ น่ากินอยู่ทุกคน
जितना खाया जाए उतना खाओ।
นี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวผัดสิงคโปร์ ชาวเมนนะคะ ใส่ปลาเนีย ใส่ผักรวม เผ็ดๆนะคะ เผ็ดๆ ในอินเดียคนไทยจะชอบเมนูนี้มากค่ะ เพราะว่า เป็นเมนูเส้นที่แซ่บนะคะ รสจัด เผ็ดๆ หอมพริกไทยอะไรอย่างเงี้ย ขนม นะคะเป็นเหมือนแบบสีแดงๆ โอ้ยดิจาเลบี้ก็ ไซส์ใหญ่มากเลยนะคะ ออกมาข้างนอกนะคะ ก็เป็นตลาดอย่างนี้ ตลาด
हाँ, तो फिर वो
คนเยอะมากเลยจ้ะ
अमर बेकरी पे ले।
คนเยอะมาก พามาเดิน นี่คือร้านที่เรา มานะคะ ของถูกๆเยอะมากเลยตลาดนี้นะคะ มีเป็นตลาดวันจันทร์ ชื่อว่าคาโรบาแต่คนเยอะมาก ก็จะเป็น คนยืนขายเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยขนุน พินจะมาที่นี่ พินจะมาที่นี่ค่ะ เพราะว่าพินอยากซื้อ พวกของใช้ในในครัวเล็กน้อยนะคะ ก็มีแบบพวกแก้วพวกอะไรอย่างนี้ ดูครกที่อินเดียนะคะ มีแค่นี้แหละ เล็กมากเลยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบไซส์เล็กๆแบบนี้ โอเค ได้ของที่ต้องการแล้วนะคะ กับ กล่อง ถุงเท้าต่างๆ แล้วกัน ปานิปุรีปานิปุรี นี่ค่ะเขาก็ขายกันอ่ะคุณเห็นนะคะ ปานิปุรี สะระแหน่ โหใบสะระแหน่ งามมาก เขาขายปานิปุรี ข้าวโพด สวยนะ ความอลเวงของตลาดนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะทุกคนสุดยอดของความอลเวงเลยจ้ะ ป้า อันนี้อะไร
Lemon water.
Lemon water โอ้โห โอ้โห เดินจน เหนื่อยหมดแรงกลับบ้านเลยจ้ะ มาค่ะกลับบ้านนะคะทุกคน บ้านกัน อันโน้นคือวัดอะไรนะป๊าหนุมานเนาะ วัดหนุมานนะคะเป็นวัดแบบ หนุมานองค์ใหญ่มากเลยนะคะ นี่น้องวัว น้องวัวที่อยู่บนถนนเนี่ย ก็จะเห็นได้เป็นปกติในอินเดียนี่ค่ะ มันหนุมาน เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวพินจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ